ทะเล นี่น้ำทะเลโอ้ยน้ำน้ำนี่มันน้ำน้ำก็ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว ขึ้นน้ำทะเลมาแล้ว เออนี่ เออนี่ ว้าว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 น้ำทะเล โอ้ขึ้นแรงมากขึ้นแรงจัง ที่อ่าวนางนะ ช่วงนี้ไม่มีสาหร่ายเลยอ่าวนาง เมื่อก่อนมีสาหร่ายอยู่ อือหือ ว้า โอ้คลื่น คลื่นยักษ์คลื่นไม่ใช่คลื่นยักษ์โอ้มาแล้วคลื่นยักษ์ของจริงคลื่นยักษ์ของจริง ว้าวช่วยด้วย อ้าวคลื่นยักษ์ของจริงเดี๋ยวขึ้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วมันตามมาแล้วโอ้โห โอ้โห คลื่น สนุกจัง ที่ทะเล สนุกมากว้าว เออเออเออช่วยด้วย โอ้โดนน้ำทะเล น้ำทะเล ใสจังเอ้ยไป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 ที่อื่นไปที่อื่น ไปตรงอื่นไปตรงอื่น ไปตรงอื่นไปตรงอื่น ไป ไปตรงอื่นไปตรงอื่น ไปตรงอื่น ไปตรงอื่น โอเคไปล้างเท้าก่อน เนี่ยเท้า ว้าวน้ำทะเล แล้วน้ำทะเลมันเค็มบอกเลยโอ้คลื่นนี่ว่า มามาสิคลื่นยักษ์ของจริงมาแล้ว คลื่นยักษ์ของจริงมาแล้วคลื่นยักษ์ของจริงมาแล้ว อ้าวไป ไปเก็บหอยเอ้ย ระวังหอยก็ปูนด้วย นู่นมีเกาะด้วยภูเขานั้น น่าจะไม่ใช่ภูเขาไฟแต่ฐานมันก็น่าจะจมอยู่ใต้น้ำเหมือนกันนั่นแหละน่าจะไม่ใช่ภูเขาไฟแต่ฐานน่าจะจมอยู่ใต้น้ำโอ้ my god น้ำทะเล ไปแล้ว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  เออ ไป ไปไปไป ใส่รองเท้าแป๊บหนึ่งเอ้ยใส่รองเท้าสิไม่เอ้ยสิไม่ใช่รองเท้า ไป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 ตรงนี้ก่อน นี่คือทะเลอ่าวนาง โอ้ระวังล้มระวังล้ม อือหือ อือหือ หอยเต็มเลย มีอะไรเต็มไปหมดเลย เออตัวอะไรตัวอะไร อ้า เอ้ย โดนหลอกแล้ว ขึ้นขึ้นดีไหม ลงก่อน โอ้โห สวยจังเลยอ่าวนาง ดูเขา ทิวเขานุ่ม เฮ้ยมีน้ำทะเลแบบนี้ก็ขึ้นฮัทจะ อุ้ยเฮ้ย เฮ้ยหายเอ้ยตกใจ มีน้ำทะเลแบบนี้สามารถวัดภูเขาจากระดับน้ำทะเลได้เลย ลอง นับดูนะว่าน้ำทะเลจะ เออยอดเขาจากระดับน้ำทะเลเนี่ยมันสูงเท่าไหร่นะยอดเขาพวกนี้ ลองวัดดูนะ วัดลองวัดความสูงจากระดับน้ำทะเลดูนี่อะไรนี่อะไร โว้ อืม อ๋อ สวยจัง อ่า อ๋อสวยจัง สวยจัง โอ้โหสวยมาก โอ้ นู่นน้ำโตขึ้น โตขึ้น คนพยายามโตขึ้นเต็มเลย แถวนู้นมีกี่คนวะเนี่ย โอ้ก็ไม่โอ้เยอะเหมือนกัน ยอดเขามันสูงมาก แนะนำลองมาดูเลย แนะนำให้มาเลยนะที่อ่าวนาง แนะนำ สวยมาก ใครยังไม่เคยมาให้มานะ สวยจริงอยู่ที่กระบี่นะอ่าวนาง นาง นี่อะไร เสียงน้ำเยอะมาก เอ้ยเอ้ยตกใจเฮ้ยเมื่อกี้ตัวอะไรเข้ารู มีรูด้วยมีรูตัวอะไร แต่มันรูตัวอะไร อืม อ่ะ อือหือ มา
มาย้ำเนี่ย
ไม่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  ดูน้ำทะเล
เออโทษนี่
สวยมากไปก่อนไปก่อน อืมสวยมากโอ้ เฮ้ยสวยจัง โอ้แดดมาแล้วแดดมาแล้ว แดดแรงมาก แดดมาแล้ว หนีแดดก่อนหนีแดด หนีแดด เออตกใจตัวอะไรเนี่ย เออ หนีแดดก่อน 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 ปีน วิ่งหนีแดด ขึ้นมาบนนี้ อ่า อืม อืม หลบแดดหลบ นี่ อ่าขึ้นมาพักก่อน มาพักก่อน อ่อนแรง อ่า โอเคตัดคลิปก่อน ให้นั่งพัก ฮ่า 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 โอ้ย เอ้ย อะไรใคร มาใคร ว้าว โอ้ดูเหมือนยอดเขานั้น สูงจัง นี่มันต้นไม้อะไรแปะจัง แปะจังก้อนหินเหรอนี่ไง โอเค
โอ้ย โอ้นอนตัว ถ่ายสวยนะถ่ายแล้ว ตัวจริงก็ต้องถ่าย
โอ้
ถ่ายออกทุกคน
อัดคลิปอยู่
คลิปเลย
ฮ่า ฮ่าสบายจัง น้ำทะเลสวยมาก โอ้ยเดี๋ยวเวียนหัว
เลยไปเลยตาลายก็ที่ที่ตก
นี่น้ำทะเลคลื่นเต็มไปหมดเลยแต่ถ้าคลื่นยักษ์ใหญ่มากของจริงนี่น่าจะเป็นสึนามิมากกว่า
นี่ก่อนนะ
เดี๋ยว
อืม
ให้เดานะยอดเขาพวกนี้ที่ตั้งอยู่ที่ ใกล้
มันยองเอกเอก
น้ำทะเล ที่ตั้งอยู่กลางน้ำทะเลนั่นให้เดาเลยนะว่า ฐานของจริงของมันน่าจะจมอยู่ใต้น้ำ ทะเลเหมือนภูเขาไฟมอนาเคอานั่นแหละแต่หน้าฐานมันน่าจะตั้งจมอยู่ใต้น้ำทะเล อืม อืม อ่ะ โอเค
เปิดเปิดไฟกันนะต้น
แต่นี้มืดมาก เฮ้ ไปก่อนเลยสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม